สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับผมโอมนะครับจากช่องCountry Trader นะครับ วันนี้ผมจะ พาเพื่อนๆมา ดูการถอนเงิน ใน รูปแบบของผมเองนะครับผมก็ได้ ทำการใช้ บัญชีแล้วก็ธนาคารของตัวกสิกรนี้มานานแล้วนะครับ ตั้งแต่เริ่มเปิดแรกๆ ผมก็จะช่วงเปิดแรกๆ ผมเปิดบัญชีใหม่ๆ นี่ผมจะ co อยู่กับสกิลนะครับ ผมจะมีสกิลด้วยช่วงนั้น ธนาคาร ของ IQ เขายังไม่ให้มีการต่อ ถอนโดยตรงกับธนาคารของประเทศทีนะครับ ก็ต้องถอนผ่านของ บัญชีสกิลไปก่อนนะครับ แล้วก็โอนเข้าของกสิกรไทยอีกทีหนึ่งนะครับ ผมใช้ กสิกรนี่ผมใช้หลายอย่างเลยนะครับ พวกช้อปปิ้งออนไลน์อะไรพวกนี้ผมก็ใช้นะครับ บัญชีเป็นของ กสิกร K Cyber นะครับ ผมใช้เป็นของบัตรเดบิตอยู่ครับนะครับ บัตรเดบิตมันก็ดีดีมันก็โอเคนะครับ มันก็ บัตรเครดิตก็ได้นะครับ ถ้าว่ายอดเรามันคงที่อยู่ตลอดเวลาบัตรเครดิต แต่ว่าบัตรเครดิตมันจะไม่ใช่เป็นเงินของเราโดยตรงครับ มันจะเป็นเงินของบัญชีในบัตรนะครับ บัตรเดบิตนี่โอเคนะครับ ผมเป็น K Cyber ครับ K Bank Cyber แล้วก็ตอนนี้ก็ผมก็ได้เปลี่ยนมาเป็น ถอนเงินกับ IQ ผมได้เปลี่ยนมาเป็นการถอนผ่านธนาคารของไทยโดยตรงเลยนะครับ ไม่ต้องผ่านสกิลแล้วครับ สกิลผมก็มีอยู่ครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้ใช้แล้วครับตอนนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ในรูปแบบ การถอนเงินออกมา โดยที่ใช้บัตรเดบิตนะครับ ฝากก็ฝากกับบัตรฝากกับบัตรนะครับ แต่การฝากนี่เดี๋ยว ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำให้เพื่อนๆดูอีกทีนะครับ ผมก็เอามาแบ่งปันนะครับ ผมไม่ได้มาสอนมาเลยนะครับ แต่ผมก็แบ่งปันให้เพื่อนๆเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับการถอนเงิน จากIQ option มันนานหรือว่ามันติดขัดยังไง แต่ผมก็ถอนมาใช้มานานแล้วนะครับผม ไม่เคยมีการติดขัดอะไร ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าบัญชีของผมมันจะยังไงเพื่อนๆมันจะแตกต่างยังไงกับของเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าของผมนี่ใช้ ตัวนี้มานานแล้วครับ มันนานที่สุดที่ผมถอนก็คือช่วงนั้น จะเป็นช่วงติดวันเสาร์อาทิตย์นะครับ วันเสาร์อาทิตย์ผมก็จะไปเหมือนกับไปได้ไปเข้าวันจันทร์อีกทีนึงนะครับ ไปเข้าวันจันทร์ทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ แล้วก็ผมก็ จะไม่มีการถอนเงินในช่วงวันเสาร์อาทิตย์อีกเลยตั้งแต่ตอนนั้นครับ แต่ตอนนี้ผมก็ไม่ทราบนะครับว่าเขาถอนกันได้หรือเปล่าคนอื่นๆนะครับเทรดเดอร์คนอื่น แต่ผม ไม่ถอน ไม่เน้นที่จะถอนวันเสาร์อาทิตย์นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูเลยนะครับว่าการ ที่เราจะถอนออกมากับบัญชีของ K Bank K Cyber เป็น ประมาณไหนนะครับ ต้องมีขั้นตอนยังไง ก่อนอื่นเรามาที่หน้าจอ IQ นะครับ หน้า Terminal ของ IQ option ตัวนี้นะครับ เข้าไปที่เป็นรูปคนนี้นะครับ รูปของเราครับ รูปโปรไฟล์ แล้วก็คลิกไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็เข้าไปตรงตัวถอนเงินนะครับ ถอนเงินเข้าไปเลยนะครับ จะเข้ามาหน้านี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เกี่ยวกับธนาคารที่เราสามารถที่จะถอนเงินออกมาได้นะครับ ขอย้ำนะครับ ถ้าเราฝากเงินไปทางบัญชีธนาคารไหน ก็ให้เราถอนออกทางบัญชีธนาคารนั้นนะครับ ขอย้ำนะครับตรงนี้ ถ้าไม่นั้นมันจะเกิดการล่าช้าหรือว่าการผิดพลาดทางบัญชีอะไรได้นะครับ คือของ <coughs> ที่ผมถอนที่ผมใช้ของกสิกรของตัว IQ option อยู่ตอนนี้นะครับ จะถอนขั้นต่ำเขาให้ถอนอยู่ที่ประมาณ20 เหรียญนะครับ 20 เหรียญขั้นต่ำนะครับ หน้านี้ผมก็จะแนะนำว่า ถ้าเพื่อนๆมีบัตรสมมุติมีบัตรเดบิตนะครับ บัตรเดบิตของเพื่อนๆเป็น K Cyber นะครับ ไปทำการติดตั้งที่ธนาคารมาเรียบร้อยแล้ว ติดตั้งบัญชีK Cyber มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะ มาคีย์เข้าชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อของบัตรของเพื่อนๆนะครับ จะเป็น ส่วนมากจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ คีย์ภาษาอังกฤษตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้ ตัวเล็ก ไม่จำเป็นจะต้องตัวใหญ่นำหน้าหรือ คือให้ติดกันนะครับ เอาแต่ชื่อนะครับ ภาษาอังกฤษเลย ชื่อภาษาอังกฤษเต็มๆนะครับ ตรงนี้อย่างเดียว แล้วก็ เหมือนผมชื่อลุจินกใช่ไหมครับ ผมก็จะคีย์ ไป ลุ จินก ปันนี้นะครับ ก็เท่านี้เลยครับ ชื่อล้วนๆไม่มี ไม่ติดกันเลยครับไม่มีนามสกุลไม่มีอะไร แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นเลขบัญชีของเพื่อนๆนะครับ ใส่เลขบัญชีได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เขาจะบอกตั้งแต่ 20 เหรียญขึ้นไปนะครับ 20 เหรียญขึ้นไป ค่าคอมมิชชั่นก็ จะเป็น2อยู่ที่ 2% นะครับ 2% คิดไปเลยครับ เหมือน 20 เหรียญขึ้นไปก็ 20 เหรียญก็ 2% กดใส่จำนวนเงินตรงนี้เลยครับ จำนวนเงินของเราก็จำนวนเต็มๆในพอร์ตของเราก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ จำนวนยอดบัญชีคงเหลือของเราเต็มๆ แต่จำนวนเงินที่เราสามารถถอนได้ณตอนนี้ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ หลังจากที่เขาหัก ค่าคอมมิชชั่นไปแล้วนะครับ สูงสุด เหมือนถ้าเราจะถอนออกมาหมดเลย เราก็สามารถถอนออกได้ 61.67 เหรียญนะครับ จำนวนเงินนี้คือเขาหักค่าคอมมิชชั่นไป 2% แล้วเรียบร้อยนะครับ คือถ้าเราถอนจำนวนนี้ออกมาหมดเงินในพอร์ตเราก็จะหมดเลยนะครับ อันนี้คือหักค่าคอมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ถ้าเราจะถอนออกสัก50 เหรียญมันเนี้ยเขาก็จะหักจากเขาก็จะเอาออกมาให้เรา 50 เหรียญ 2%ที่เขาหักเขาก็หักจากที่เหลือนะครับ จะเหลือเท่าไหร่จากหลังจากที่หัก 2%แล้วเขาก็จะไปไว้ในพอร์ตเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็เราก็กดถอนตรงนี้เลยนะครับ พอกดถอนเขาก็จะเรียบร้อยครับ ขึ้นมาคำขอกำลังดำเนินการเขาก็จะให้เรารอนะครับ แล้วเขาก็จะมาหน้านี้ครับ นะครับ ของผมก็ ที่ถอนมาก็ใช้กสิกรนี่ครับ ตรงนี้ก็ เสร็จสิ้น ในการถอนก็รอสักประมาณ ถ้าว่า ไม่ติดขัดอะไรก็รอสักประมาณ 5 นาที 10 นาทีก็เข้าแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวอื่นผมไม่แน่ใจนะครับ ของธนาคารอื่น ผมไม่เคยใช้ครับ ก็ต้องลองค้นหากันดูนะครับ แต่เดี๋ยว ถ้าว่าเกิดวันข้างหน้าผมได้มีโอกาสสมัครของธนาคารอื่น ผมก็จะมาทำเป็นคลิปให้ดูนะครับผม วันนี้ก็ ขอบคุณมากนะครับที่ว่ารับชมนะครับ ก็ ช่วยเพื่อนๆช่วยกด Subscribe ติดตาม แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีคลิปดีๆ แนะนำในการ มีเครื่องมือเครื่องใช้ในการใช้งานของ IQ option แล้วก็การเทรดวิธีการเทรดต่างๆ ที่ว่าผมได้เรียนรู้มานะครับ แต่ก็มาบอกมากล่าวกันในฐานะแนะนำดีกว่านะครับ อย่าถือว่าเป็นการสอนเลยดีกว่านะครับ ผมจะมีอะไรใหม่ๆ มาแนะนำให้เพื่อนๆ มือใหม่ๆ ที่ว่ายังไม่รู้นะครับ ได้รู้กัน ช่วยติดตามด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับผม วันนี้ก็แค่นี้นะครับ